จริงๆทุกอย่างในโลกใบนี้ค่ะเกิดจากทรงกลมเกิดจากศูนย์ศูนย์นี่มันเหมือนกับจะไม่มีอะไรเนาะแต่ว่า มันในอีกทางหนึ่งก็คือมันกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เวลาเราปั้นทรงกลมเนี่ยมันจะมีความรู้สึกทุกอย่างกลมกลืนทุกอย่างสอดคล้องกันหมดเพราะฉะนั้นการที่เราปั้นจากทรงกลมเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นพื้นฐานที่สุด ของชีวิตสิ่งมีชีวิตนั้นทุกครั้งที่เขาได้ปั้นทรงกลมเนี่ยเขาจะได้สัมผัสกับความรู้สึกตรงนั้นและจากตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าถ้าเราปั้นจากทรงกลมแล้วสมมติเป็นไข่แล้วยืดยาวออกมานิดนึงเขาสามารถที่จะแปลงเป็นไดโนเสาร์เป็นงูหรือจะแปลงเป็นถ้าให้มันบี้แบนๆก็อาจจะแปลงเป็นโรตีหรือเป็นอะไรก็ได้ตามใจชอบของเขาค่ะการปั้นนี่เป็นทักษะพื้นฐานของชีวิตมนุษย์เลยก็คือการสัมผัสเวลาเด็กเกิดมาเนี่ยได้รับการโอบสัมผัสจากแม่ค่ะเพราะฉะนั้นการปั้นเนี่ยทำให้เด็กได้กลับมาแล้วก็ได้มารับรู้ทำงานกับประสบการณ์ของการสัมผัสอีกครั้งหนึ่งแล้วจำเป็นมากสำหรับในชีวิตปัจจุบันนี้ที่เรามีความเร่งรีบแล้วก็เด็กจะใช้ประสาทสัมผัสทางสายตาหูมากจากการดูจอคอมพิวเตอร์หรือว่าเล่นเกมเพราะฉะนั้นการที่เราให้เขาได้กลับมาอยู่กับมือของเขาซึ่งเขา จะได้รับทราบว่ามือของเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง นะการที่เขาได้มาปั้นเนี่ยแล้วเขาสามารถที่จะจากขี้ผึ้งแข็งๆเนี่ยพออยู่ในมือของเขามันอุ่นแล้วเขาสามารถที่จะแปลงมันเป็นอะไรก็ได้นะคะมันทำให้เขาได้กลับมามีสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเขาก็รับรู้ถึงตัวของเขามันเป็นกิจกรรมที่ดีมากการปั้นสำหรับเด็กเล็กๆและแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองก็ตามค่ะ คือขี้ผึ้งเนี่ยได้มาจากผึ้งไข่ผึ้งใช่ไหมคะแล้วก็ผึ้งเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่มีความอุ่นเพราะฉะนั้นเขาจะกักเก็บเอาเกสรละอองเกสรดอกไม้แล้วก็มาทำกระบวนการในตัวรังของเขาตรงนั้นเนี่ยมันมีความอุ่นโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นตัวขี้ผึ้งเนี่ยโดยพื้นฐานมันมีความอบอุ่นอยู่ตรงนั้นค่ะแต่ว่าในขณะที่ดินเนี่ยมันอยู่กับพื้นอยู่กับน้ำเนี่ยมันจะมีความเย็นเวลาเด็กทำงานกับดินเนี่ย ดินก็ดูดความอุ่นจากร่างกายของเขาไปแต่ว่าเวลาทำงานกับขี้ผึ้งเนี่ยช่วงแรกขี้ผึ้งจะแข็งเย็นแต่พอว่าได้รับการกระตุ้นนิดนึงความอุ่นจากมือของเด็กๆเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มอุ่นแล้วเขาก็จะสะท้อนความอุ่นกลับมาให้กับเด็กค่ะมันเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับขี้ผึ้งค่ะเหมือนเขาสามารถทำให้ขี้ผึ้งมันมีชีวิตขึ้นมาได้นะคะแล้วก็จริงๆมันมีความหนืดระดับหนึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นแบบว่าดินเขาเรียกอะไรดินที่มันนิ่มๆอย่างนั้นนะคะเด็กไม่ต้องใช้กำลังมากกำลังมือมากแต่อันนี้เขาต้องใช้กำลังมือของเขากล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาในการทำงานเพราะฉะนั้นมันดีอย่างมากกับการพัฒนากล้ามเนื้อของเขาด้วยค่ะแต่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าที่บ้านไม่มีขี้ผึ้งอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ให้เด็กได้สัมผัสได้ลงมือทำงานจริงเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับเด็กๆมากอยู่แล้วจริงการปั้นเอาแต่ละส่วนมาต่อกันเนี่ยมันเป็น วิธีการปั้นที่เราเคยชินเนาะเราอาจจะเรียนรู้มาจากในโรงเรียนแล้วก็มันเป็นการปั้นที่ค่อนข้างง่ายค่ะสำหรับเด็กซึ่งเด็กๆหลายคนวันนี้เราก็เห็นอยู่ว่าเราก็พยายามบอกเขานะว่าปั้นจากทรงกลมก่อนแล้วหนูค่อยๆยืดออกมาอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังถนัดที่จะปั้น เป็นชิ้นส่วนแล้วมาต่อกันเพราะว่ามันง่ายกว่าด้วยแล้วบางครั้งมือเขาเพราะว่าไม่ได้มีการฝึกกล้ามเนื้อมือมากพอมือก็ไม่มีแรงฮะการที่จะแบบต้องใช้มือดึงยืดจากกลมแล้วยืดเป็นขาออกมาเนี่ยมันก็ต้องใช้แรงพอสมควรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเด็กได้มีโอกาสปั้นโดยส่วนตัวคิดว่าเด็กจะปั้นแบบไหนให้เขาปั้นเลยแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะไกด์เขาเนี่ยเราสามารถที่จะแนะนำวิธีการปั้นในอีกแบบหนึ่งได้ก็คือปั้นจากองค์รวมทั้งหมดค่ะปั้นจากทรงกลมก่อนแล้วจากทรงกลมเนี่ยหนูถึงเปลี่ยนไปเป็นอันอื่นๆยืดออกมาแล้วก็ ในเชิงเทคนิคเนี่ยการปั้นจากกลมแล้วยืดออกมาเนี่ยจะทำให้งานของเราเนี่ยแข็งแรงกว่าแต่ถ้าปั้นเป็นชิ้นต่อๆกันเนี่ยมันจะหลุดได้ง่ายค่ะแล้วก็ในเชิงของการทำงานเรื่องแบบความรู้สึกจิตใจเนี่ยการที่ปั้นจากทรงกลมเนี่ยเด็กจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันไม่รู้สึกแตกเป็นเสี้ยวเป็นส่วน แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นๆมาต่อกันเนี่ยลึกๆแล้วอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นส่วนๆแล้วมันมาประกอบกันแต่มันไม่มีความเป็นองค์รวม ค่ะ คือในโลกทุกวันนี้บางทีเราแบบจะเห็นว่าเด็กมักจะถูกเปรียบเทียบว่าอันนี้สิไม่สวยอันนี้สวยคือจะถูกตัดสินมากจากผลงานของเขาแต่ว่าในการทำงานของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ตัดสินเด็กคือเราจะเอาผลงานของเด็กมารวมกันทั้งหมดเราจะไม่ได้บอกว่า อ้าวอันไหนทำได้ดีที่สุดอันไหนแย่ที่สุดอะไรแบบนั้นค่ะแต่คือเราจะให้เด็กได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วเขาจะเห็นว่าโอ้มันมีความหลากหลายแตกต่างนะจากขี้ผึ้งก้อนเดียวกันสีเดียวกันแต่ว่าคนนึงปั้นไปเป็นนกคนนึงปั้นไปเป็นปลาหรือคนนึงปั้นไปเป็น มีคนเด็กปั้นแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเห็นว่ามันมีความหลากหลายมีความเป็นไปได้ยังไงบ้างและเพื่อนแต่ละคนต่างจากเรายังไงค่ะแล้วก็บางทีมันให้แรงบันดาลใจกับเด็กด้วยเขาเห็นว่าโอ้อันนี้มันก็ทำได้ด้วยหรอมันทำแบบนี้หรอค่ะเด็กในครั้งหน้าถ้าเขามีโอกาสปั้นอีกอ่ะเขาก็อาจจะทดลองทำแบบที่เพื่อนทำเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นการให้เขาได้ เวลาปั้นเนี่ยอยู่กับตัวเองพอเวลาเอาของมารวมกันเนี่ยเราได้เห็นเพื่อนๆเราเหมือนกับเด็กๆได้เห็นภาพที่กว้างขึ้นแล้วก็โดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกตัดสินด้วยว่าอันนี้จะต้องได้ที่1ที่2เพราะคุณครูก็จะไม่ได้บอกว่าอ้าวอันไหนได้ที่1อันไหนได้ที่2อันไหนคัดออกไม่ใช่เขาจะไม่ได้รู้สึกว่าโอ้เขาทำไม่ดีนะเขาผลงานของเขาไม่ได้รับการยอมรับ ชวนมาเป็นครอบครัว Wonder Journey ด้วยกันนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่จะเข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งที่เราทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าที่เราทำให้เด็กเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะบางทีเราฟังอย่างนี้เราก็อาจจะเข้าใจแบบนึงแต่การมีประสบการณ์นี่เป็นอีกเรื่องนึงค่ะอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ฟังหัวใจตัวเองถ้าตราบใดที่เราเห็นลูกแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขไปกับสิ่งที่ลูกเป็นอันนั้นโอเคแต่ถ้าเมื่อใดเราเริ่มมีคำถามกับตัวเองว่าสิ่งที่เราให้ลูกหรือว่าสิ่งที่ลูกกำลังเผชิญอยู่ มันใช่หรือเปล่า ถ้ามีคำถามตรงนั้นอยากให้เดินเข้ามาเลยค่ะเข้ามาในชุมชนมา พูดคุยก็ได้ แล้วก็ลองมาค้นหาซิว่ามันมีทางอื่นไหมนอกจากทางที่ เรากำลังเดินอยู่ค่ะเพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตเราและเปลี่ยนชีวิตลูกก็ได้